สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคน จัดเต็มมากอันนี้อินเตอร์ใช่ป่ะอินเตอร์ของอะไรวะ นนท์ใช่ป่ะ นี่ครับ ลำนี้นะจะบอกได้เลยติดตามน้าไปด้วยครับกับ รีวิวน้านะ โคตรเด่นเลยสุดยอดครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็อินเตอร์เรียบร้อยแล้วมาวันแรกก็อินเตอร์เลย สวัสดีทุกคนทุกคน อีซูซุ2020 ใช่ครับอีซูซุ2020 ลำนี้เดี๋ยวจะใส่เบรกใส่เบรกด้วยครับเดี๋ยวนะพาไปดูเบรกนะเตรียมเบรกไว้แล้ว ก็เดี๋ยวจะสไลด์ไปทำเบรก2 วัน นี่ครับ ชุดท่อแทนอินเตอร์แล้วก็อินเตอร์ FC ครับนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดี500คนดูอย่างรวดเร็ว อันนี้นะ ดูล้ออะไรดูล้อตัวนี้ครับเดี๋ยวนะจะบอกให้ดูนะ ล้อตัวนี้ครับ SSR กั้นโค้ง ล้อตัวนี้มันจะหลบปั๊มแน่นอนครับเบรกหน้าหลังเลย เบรกหน้าหลังแล้วก็ ลำนี้น่าจะมีเบาะด้วย เลคาโล CS เลคาโล CS นะฮะ ดิฟฟี่วัดบูธของแท้หมดเลย FC พิษโลกด้วยนะครับ แท้หมดเลย X Series ครับ ก็ อีซูเมโทรครับลำนี้น่าจะ อึ้งวันไต่ท่าพระครับ อันนี้ ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวก็กำลังเร่งทำอะไร26โอ้265 70ดีนสี่น้ำไม่มีเลยครับ อันนี้ก็เป็นล้อหลัง9ครึ่ง10ครึ่งฮะทำไมถึงเลือกล้อตัวนี้ครับเพราะล้อตัวนี้มันจะหลบเบรกเดี๋ยวนะพาไปดูเบรกครับ กดแชร์ก่อน กดหัวใจรัวๆก่อนใครอยากดูเบรกคันนี้เดี๋ยวนะจะพาไปดู เดี๋ยวนะจะพาไปดู สวัสดีครับ FC โคราชด้วยครับ FC โคราชด้วยครับมาครับมาจัดกันทรงเสร็จแล้วใช่ไหมชุดหน้าเสร็จแล้ว ใช่ไหม ชุดหน้าเสร็จแล้วนี่เสร็จปัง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 เลยอินเตอร์ จะมีกล่องด้วยครับมีคันเร่งไฟฟ้าด้วยเยอะครับงบน่าจะอยู่ประมาณเกือบ300,000นะครับ ครับผม X Series สีดำครับ4ประตูสวยมากครับ บอกเลยครับก็จะอยู่นะอยู่กันนะอีกประมาณ5วัน ตอนนี้เราก็กำลังเร่งอะไรทำอะไร ดิฟฟี่วัดบูธอะไรมีหมดเลยครบเยอะมาก อะไรเยอะมาก เยอะมาก สวัสดีลูกพี่เติมอะไรอีก เปลี่ยนล้อหรือเปลี่ยนยาง
ฝาหน้า
อ๋อเปลี่ยนฝากระโปรงเอ้ยมาฝากระโปรงให้ FC หน่อย FC เพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ไอ้น้ำไม่ท่วมนะฮะ FC เพชรบูรณ์ ใส่ฝากระโปรงใส่ฝากระโปรงมันซ่า อันนี้โหลด12นะคันนี้โหลด12ใครดูไว้โหลด12เดี๋ยวนะพาไปดูเบรกแวบๆหน่อย อ้าว มาทั้งเย็นเลย ไปไหนเนี่ย สวัสดีลูกพี่ อีซูไหน งามวงวาน นี่ งามวงวานครับ เดี๋ยวรู้เลยงาม ป่ะ หยองแกะเบรกแวบๆหน่อยดิสวัสดีทุกคนน้ำมนต์ท่อเม้งสั่ง ท่อเม้งสั่งมายังน่าจะวันนี้วันอะไรวะหยอง พฤหัสน่าจะเสาร์อ่ะ น่าจะเสาร์ นี่ครับ ลำที่ว่านะ ที่กำลังทำอยู่นะ อยู่ในกล่องนี้ อยู่ในกล่องนี้เลย หล่อมากด้วยนะจะบอกให้ เดี๋ยวจะสไลด์ไปทำขาครับ โหลดย้ายแหนบหน้าหลังอยู่ 7,000 ครับถ้ารวมกันแบบ 8,500 ครับ แกะ FC ระยอง FC ระยองด้วยครับ อันนี้ของคันดำนะ นี่เบรกโอ้นี่เบรก โอ้โห นี่เลย29,000ครับมาเลยมาดูจานหน่อยดิ29,000มาแปลงตัวท็อปเลยนะแปลง29,000มาเดี๋ยวนะจัดให้ อันนี้เป็นปั๊มนะเดี๋ยวดูจานนะฮะ อลังการอ่ะ สวัสดีครับ โทรหาพี่ปุ้มเดี๋ยวนะ ชุดจานที่เราจะใส่ X Series คันดำนะ อันนี้จริงๆแล้วต้องวางเป็นชั้นๆเราต้องหากระดาษรองทีละชั้นชั้นชั้นไม่งั้นก็ต้องหากล่องมาอีกกล่องหนึ่ง ใครที่ติดตามน้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูคันดำกันนะ ว่าสุดโอเคครับได้ครับ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวโทรหานะ ไม่มีเหรอ
ไปเอาฝาเข้าไปดูฝา
อ๋อไปดูฝาโอเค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  นี่ฮะเทาเลมโบ เทาเลมโบ อันนี้ไปรับอันนี้รถน้าแรปสีเอานะเทาเลมโบนะ เทาเลมโบเทาเลมโบ นี่ครับเทาเลมโบ ไปดูคันดำต่อ งามวงวานเมื่อวานนี้งามเมื่อวานนี้งามวงวานก็มา3 ลำวันนี้1 ลำ ฝากเบอร์โทรหน่อยดิ
เบอร์โทรนะคะเอาเป็นเบอร์มือถือ
งามวงวานมีแต่
จำไม่ได้
โท
เอาเบอร์เซลดีกว่า
เบอร์เซล
ค่ะชื่อโบนะคะ 0816093842 นะคะ
มีโปรมีโปร
ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ โปรแต่งซิ่งได้โปรแต่งซิ่งใส่ล้อแม็กพร้อมยางพร้อมลมนะคะแต่งให้ร้านน้ากมลเลย
โอเค อ่ะไปดูคันดำต่อครับ <laughs> คันดำเซลไอนะ จัดมาครับก็วันนี้เพิ่งลด ลง วันที่3 ตุลาใช่ไหมครับได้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 นะ ไม่น่าได้ครับไม่น่าได้เนี่ยครับตัวนี้น่าจะวางใจให้นะจัด นี่ครับก็นี่ก็จะเป็นท่ออินเตอร์เนี่ยอ้าวเดี๋ยวจะมีท่อด้วยนะครับมีท่อด้วย อันนี้ก็ test ท่อครับอ่ะปาจัดชุดอะไร โอเคนะครับทุกคนก็ติดตามคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนะจะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ